ผู้นำอากาศยานสีเหลืองแห่งภาคอีโสน เขาคือพี่ชายของนักกินซอยจุสีเขียวแห่งภาคอีโสน แต่พวกเขาก็ใจไม่ตรงกันเพราะว่านักกินซอยจุสีเขียวแห่งภาคอีโสนคิดว่าซอยจุอร่อยกว่า แต่ผู้นำสีเหลืองไม่แห่งภาคอีโสนเขาบอกว่าไม่ฮอทดอกอะอร่อยกว่าเยอะทำให้ทั้งสองได้ต่อสู้กันแต่สุดท้ายก็ไม่รู้ผล แต่ว่าเขาก็ได้กลายมาเป็นทหารแล้วก็ได้รับเลื่อนขั้นเป็นผู้นำทัพอากาศยาน แล้วเขาก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีมาก เขาสามารถสู้ได้ด้วยตัวเอง เขามีอาวุธคู่ใจของเขาก็คือ F-16 กับ B-2 Bomber ที่พร้อมจะพุ่งเข้ามาหาคนที่จะจัดการเขา และเขาก็มี skill การต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างมาก และนี่คือท่าไม้ตายของเขาคือการปล่อย B2 ไม่สิ ไม่ใช่ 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 B2 Bomber อันนั้นไม่ใช่พลังที่แท้จริงของเขา แต่พลังที่แท้จริงของเขาคือการปล่อย Blackbird เครื่องบินที่เร็วกว่าเสียงถึง 4 เท่า ใส่ศัตรูด้วยความเร็ว และเขาต้องสั่งการด้วยความเร็วที่มากกว่าเจ้า Blackbird และแปลว่าถ้าเขาสู้มือเปล่า เขาก็มีความเร็วมากกว่าเจ้า Blackbird นั่นอีกด้วย ซึ่งก็เป็นการบอกแล้วว่าผู้นำสีเหลืองแห่งภาคอีโสนแข็งแกร่งจริงๆ